ดวงคนเกิดราศีกรกฎเดือนพฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2564 มีโอกาสประสบความสำเร็จ
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูดวงคนที่เกิดราศีกรกฎประจำเดือนพฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2564 กันนะครับว่าดวงคนที่เกิดราศีกรกฎเดือนพฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2564 เนี่ยมีแนวโน้มที่จะ มีดวงชะตาอย่างไรนะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางเฉยๆนะครับก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยคือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 16 กรกฎาคมถึงวันที่ 16 สิงหาคมนะครับหรือคนที่เกิดวันเดือนปีใดๆก็ได้นะครับแล้วผูกเวลาเกิดออกมามาลงตรงกรกฎพอดีนะครับดูได้ทั้งชาวราศีแล้วก็ ลัคนาราศีนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับสำหรับตำแหน่งสำคัญที่สุดนะครับวาสนาของคุณนะครับได้ไพ่ King of Wands นะครับพระราชาถือไม้เท้าตำแหน่งนี้เนี่ย จะบ่งบอกถึงว่า ในเรื่องของการงานเนี่ยก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับมีโอกาสที่จะ เติบโตในงานที่คุณทำอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่างานเสริมที่คุณมีนะครับเดือนนี้เนี่ยส่วนใหญ่เรื่องที่ต้องยุ่งเกี่ยวมากที่สุดเนี่ยก็จะเน้นไปในทางเรื่องของ หน้าที่การงานนะครับก็เป็นเดือนที่ เน้นทำงานกันแล้วกันนะครับในเดือนนี้เนาะสำหรับเรื่องการเงินนะครับได้ไพ่ใบนี้ Hangman นะครับก็เรื่องการเงินเนี่ยถ้าได้ Hangman เนี่ยก็เดี๋ยวขอทายแบบนี้ก็แล้วกันนะครับในเดือนนี้นะครับอย่าให้ใคร ยืมเงินนะครับอย่าให้ใครยืมเงินอย่าเพิ่งให้ใครกู้เงินนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะไม่ได้คืนสูงนะครับมีโอกาสที่จะโดนเบี้ยวสูงนะครับเงินที่รออยู่เนี่ยอาจจะมีการจ่ายล่าช้าหรือ มีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกงในเรื่องของการเงินได้นะครับแต่สำหรับไพ่แฮงแมนเนี่ย ผมบอกนิดนึงนะว่าถ้า คนที่ทำธุรกิจสีเทาเนี่ยดีนะแต่ถ้าคนทำธุรกิจหรืองานสีขาวเนี่ยก็ อาจจะตึงๆสักหน่อยนะครับในเดือนนี้เดี๋ยวก็ผ่านไปนะครับเดือนเดียวเองนะครับสำหรับเรื่องโชคลาภวงสังคมเพื่อนฝูงนะครับได้ไพ่ใบนี้1เหรียญนะครับก็ ไพ่ใบนี้เนี่ยกำลังบ่งบอกได้2กรณีนะครับกรณีแรกก็คือเพื่อนหรือ คนในวงสังคมที่เราคบอยู่เนี่ยนำโชคลาภมาให้เรานะครับหรืออีกในกรณีหนึ่งเนี่ยก็คือเพื่อนเราเนี่ยกำลังจะมีโชคลาภนั่นเองนะครับซึ่ง ก็บ่งบอกได้ประมาณนี้นะฮะสำหรับไพ่ที่ขึ้นมาในตำแหน่งนี้นะครับสำหรับเรื่องครอบครัวนะครับได้ไพ่ใบนี้10ดาบนะครับไพ่10ดาบขึ้นในตำแหน่งครอบครัวเนี่ยก็ใครที่มีคนที่อายุมากในครอบครัวเนี่ยก็พาเขาไปตรวจสุขภาพไปเช็คสุขภาพดูนิดนึงนะครับระมัดระวังปัญหาเรื่องสุขภาพของคนในครอบครัวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หลักผู้ใหญ่นะครับส่วนเรื่องบ้านเรื่องรถเนี่ยก็ ให้ดูแลบ้านกับรถให้ดีๆนะครับเรื่องรถเนี่ยก็จะขับรถไปไหนมาไหนเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าตำแหน่งนี้เนี่ยบ่งบอกได้ถึงเรื่องบ้านเรื่องรถเหมือนกันนะครับระมัดระวังเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับสำหรับตำแหน่งนี้นะครับส่วนเรื่องบ้านเนี่ยก็ ดูแลให้ดีๆนิดนึงนะครับเรื่องการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับได้ไพ่ใบนี้ เป็นไพ่ The Star นะครับสำหรับไพ่ The Star เนี่ยก็ ถ้าเป็นเกี่ยวกับพวกของสวยๆงามๆหรือว่าธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องความงามเนี่ยถือว่าดีนะครับถือว่าค่อนข้างดีแต่ว่าถ้าเป็นงานอื่นๆเนี่ยอาจจะ ไปได้ช้าสักหน่อยผมใช้คำว่าไปได้ช้าสักหน่อยก็แล้วกันนะครับการที่ไพ่ The Star มาลงในตำแหน่งนี้เนี่ยถ้าเป็นงานที่ไม่เกี่ยวกับ ความสวยความงามเนี่ยก็จะไปได้ช้าสักนิดหนึ่งนะครับต่อมาอุปสรรคปัญหานะครับได้ไพ่ใบนี้9ถ้วยนะครับ9ถ้วยบ่งบอกถึง เดือนนี้เนี่ยมีเรื่องที่เราไม่ได้ดั่งใจค่อนข้างเยอะมีเรื่องที่เราเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่พอใจก็หลายเรื่องนะครับบางสิ่งบางอย่างที่คาดการไว้วางแผนไว้คิดไว้เนี่ยอาจจะไม่เป็นไปในทางที่หวังสักเท่าไหร่นะครับคนเราเนี่ยก็มีแผนสำรองดีกว่านะครับ ต่อมาเรื่องความรักนะครับได้ไพ่ใบนี้8ดาบนะครับ8ดาบ8ดาบเนี่ยเอาสำหรับคนโสดก่อนสำหรับคนโสดนะครับคนโสดเนี่ยถ้าได้8ดาบเนี่ยก็คือคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะ ยังไม่ค่อยจริงจังยังไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไร ยังไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่นะครับเหมือนมาคุยมาดูเชิงมาอะไรแบบนี้ก่อนนะครับ8ดาบจะเป็นประมาณนั้นนะครับก็คือมาลองคุยมาลอง ดูนิสัยใจคอก่อนนะยังไม่ถึงขั้นจริงจังอะไรในเดือนนี้นะครับสำหรับไพ่8ดาบนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ถ้า8ดาบขึ้นตำแหน่งนี้ก็เคยทายแล้วตรงนะครับก็คือระวังเรื่อง ถูกหลอกนะครับจากคนที่มาเข้ามาในชีวิตเรานะครับระมัดระวังเรื่องถูกหลอกถูกโกงนะครับหรือมีเรื่องให้ต้องเสียทรัพย์นั่นเองนะครับเรื่องนี้ก็ระมัดระวังไว้หน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับส่วนสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะครับก็ ระมัดระวังเรื่องสุขภาพของแฟนเรานะครับในตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับมีอะไรเนี่ยก็ต้องปรับความเข้าใจกันนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันนะครับก็ มันก็ไม่จบไม่สิ้นอะเนาะ ต่อมานะครับเรื่อง การเดินทางและสุขภาพนะครับได้ไพ่ใบนี้9ไม้เท้านะครับเรื่องการเดินทางและสุขภาพเนี่ยทายอย่างนี้แล้วกันว่า9ไม้เท้าขึ้นในตำแหน่งนี้นะครับ เรื่องการเดินทางเนี่ยก็อาจจะมีอุปสรรคปัญหานะครับถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรที่จะเดินทางไปไหนที่ไกลๆนะครับยกเว้นแต่เรื่องงานนะครับถ้ามีเรื่องให้เดินทางในเรื่องของการงานเนี่ยก็อาจจะมีอุปสรรคปัญหาสักหน่อยนะครับส่วนเรื่อง สุขภาพเนี่ยก็ ดูแลตัวเองบ้างนะครับอย่าปล่อยให้ตัวเองเครียดหรือวิตกเกินไปนะครับ ต่อมาเรื่อง การประสบความสำเร็จแล้วก็เรื่องชื่อเสียงนะครับได้ไพ่ใบนี้นะครับ อัศวินถือเหรียญนะครับไพ่อัศวินถือเหรียญเนี่ยบ่งบอกถึงว่าคุณมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับแต่ว่าก็ต้องวางแผนหลายๆชั้นนิดนึงเหมือนอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่เราคาดการไว้เพียงอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ได้ดังใจเราสักเท่าไหร่นะครับฉะนั้นเนี่ยก็ต้องวางแผนนิดนึง ต่อมาเรื่องการงานนะครับได้ไพ่ใบนี้ The Fool นะครับไพ่ The Fool เนี่ย ก็คือในเรื่องการงานเนี่ย บ่งบอกถึงว่าถ้าเราทำงานประจำหรืออะไรพวกนี้เนี่ยก็บางครั้งเนี่ยก็ต้องแอคทีฟตัวเองอีกนิดนึงนะครับต้องขยันนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะโดนเพ่งเล็งนะครับ จากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแต่ถ้าคุณทำงานแบบเป็นเจ้านายตัวเองนะครับ หรือเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยก็ The Fool เนี่ยหมายถึงความอิสระเสรีนะครับบางทีเนี่ยเราอาจจะชิลไปนิดนึงนะครับอาจจะต้อง ปรับนิดหน่อยนะครับ ต่อมาเรื่องโชคลาภนะครับได้ไพ่ใบนี้ สองเหรียญนะครับสองเหรียญเนี่ยในเรื่องของโชคลาภนะครับ ในเรื่องของโชคลาภเนี่ยไม่ค่อยโดดเด่นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับก็ เดือนนี้เนี่ยก็ไม่ได้แนะนำนะถ้าดูในไพ่ยิปซีเนี่ยก็จะไม่แนะนำนะครับส่วนเรื่องดวงไทยเนี่ยเดี๋ยวอาจจะถ้ามีเวลาก็เดี๋ยวอาจจะมาดูให้อีกทีนะครับสุดท้ายนะครับเรื่องอุปสรรคปัญหานะครับเรื่องที่ต้องระวังได้ไพ่ใบนี้ Queen of Wands นะครับก็ราชินีถือไม้เท้าก็ระมัดระวังมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานนะครับมันก็โยงไปตำแหน่งเนี่ยโยงไปพอดีเลยนะครับ ก็คือบางทีเนี่ยถ้าเราชิลๆเกินไปเนี่ยก็อาจจะถูกผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าในที่ทำงานเนี่ยเพ่งเล็งหรือตำหนิเอาได้นะครับฉะนั้นเนี่ยก็ ทำอะไรเนี่ยก็ต้อง ตั้งใจนิดนึงนะครับในเดือนนี้เพราะว่าคนราศีกรกฎก็ เดือนนี้ก็จะยุ่งๆกับเรื่องของงานนั่นแหละนะครับแล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จอยู่เหมือนกันนะครับส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยไพ่ดาบขึ้นมาก็โอ้โหหนักเหมือนกันนะก็สู้หน่อยนะครับเดี๋ยวก็ผ่านไปเดือนเดียวเองนะครับก็ เรียกได้ว่าเป็นเดือนที่ตึงๆนะครับแต่ก็มีความก้าวหน้าให้เห็นอยู่บ้างนะครับมีความก้าวหน้าให้เห็นอยู่บ้างโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยประสบความสำเร็จก็แล้วกันนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ